วันนี้จะมาทบทวนของป.6 นะคะ เป็นเรื่องของ passive voice ก่อนที่จะไปสรุปบทเรียนขอทบทวนเรื่องของ passive voice อีกรอบหนึ่งก่อน ถ้าใครอยากได้สไลด์เดี๋ยว teacher จะลงไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ เรามีสรุปบทเรียนของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นอันเพิ่มเติมนะคะ เริ่มกันเลยนะจ๊ะ passive voice passive voice คืออะไร เราให้คำนิยาม passive voice ว่าไง มันคือประโยคที่ประธานเนี่ยมันเน้นคนที่ถูกกระทำ คนที่ถูกกระทำจะขึ้นมาเป็นประธานใช่ไหม เราจะเรียกว่า passive voice subject บวก be บวก verb ช่องที่ 3 บวก by บวก object subject ในที่นี้หมายถึงประธานที่ทำไม ประธานจริง แต่ประธานที่เป็นอะไรด้วย ถูกกระทำอะไรที่ถูกกระทำถูกทำจะย้ายมาอยู่ข้างหน้าเป็น subject ใน passive voice ตามด้วย be be ในที่นี้มีอะไรบ้าง verb to be นะคะก็คือตัวนี้มันจะมีทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็น verb to be ที่ใช้กับปัจจุบันจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือ is, am, are. Am ใช้กับ I เท่านั้น I am, I am. Is ใช้กับอะไร he, she, it. You, we, they ใช้ are. I ใช้ am. He, she, it ใช้ is. You, we, they ใช้ are. Verb to be ที่เป็นปัจจุบันคืออะไร is, am, are ลักษณะการใช้ก็ตามประธานที่เขากำหนดมาให้ ต่อไปมันมีอีก 2 ตัวก็คือ was กับ were. I ใช้กับ was. He, she, it ก็ใช้กับ was เหมือนกันเราจะไม่แบ่งแล้ว ส่วน were มีแค่อะไร you, we, they เหมือนเดิม you, we, they เขาจะคู่กันอยู่แล้วอยู่ด้วยกัน ถ้าบอกว่า verb to be ที่เป็นปัจจุบันคืออะไร is, am, are. ถ้าบอกว่า verb to be ที่เป็นอดีตคืออะไร was, were ทีนี้เราจะกลับไปหน้าแรกก่อนที่มีเจ้าแมวกำลังมองอยู่ เหมือนไหม เมื่อกี้เราบอกว่าไงอีกรอบหนึ่ง passive voice คืออะไร passive voice คืออะไร passive voice คือประโยคที่ประธานเนี่ยมันเป็นคนที่ถูกกระทำหรือสิ่งที่ถูกกระทำโครงสร้างเป็นยังไง subject บวก verb to be บวก verb ช่องที่ 3 บวก by บวก object ทีนี้ในเรื่องนี้เราจะใช้ verb ช่องที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นที่ teacher เคยบอกไป ให้ไปจำมาว่า verb ช่องที่ 3 หน้าตาเป็นยังไง โดยส่วนมากแล้วเนี่ย verb ช่องที่ 3 มันจะมีอะไร ed ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนรูปใช่ไหม บางคำมี y ลงท้ายเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed ใช่ไหม ยังมีอีกหลายตัวเลย active voice active voice คืออะไร ถ้า passive voice คือประธานที่ถูกกระทำขึ้นต้น งั้น active voice คืออะไร active voice คือเน้นประธานคนที่ทำอะไรสิ่งนั้น คนคนนี้ทำกับอะไร สัตว์ตัวนี้ทำกับอะไร สิ่งนี้ทำกับอะไร ประธานเป็นผู้กระทำ active คือผู้กระทำแต่ passive คือถูกกระทำโครงสร้างก็จะสั้นหน่อยจะเป็นอะไร subject บวก verb บวก object. Active voice เน้นประธานเป็นสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคนี้ I eat rice. I eat rice. ประธานคือฉัน Verb ก็คือกิน ข้าวก็คือ object คือสิ่งที่ถูกกระทำฉันกำลังกินข้าว I eat rice เป็น active voice แล้วถ้าเป็น passive voice ล่ะเป็นไง จาก I eat rice ในประโยคนี้อะไรเป็นสิ่งที่ถูกกระทำข้าว ถูกไหม ข้าวถูกกระทำเพราะฉะนั้นข้าวต้องย้ายมาเป็น subject ก็จะกลายเป็นอะไร Rice is eaten. Rice is eaten by me. ข้าวถูกกินโดยฉัน จากฉันกินข้าว I eat rice กลายเป็น rice is eaten by me อันนี้คือสิ่งที่อยากให้จำก่อนที่เราจะกลับเข้าไปสรุปบทเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คืออะไร ก็คืออะไร passive voice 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 คือประธานที่ถูกกระทำมันย้ายมาอยู่ข้างหน้า อะไรที่ถูกกระทำมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็โครงสร้าง passive voice เป็นยังไง subject บวก verb to be บวก verb ช่องที่ 3 บวก by บวก object มันก็จะมีประโยคบางอันที่ไม่ได้ใช้คำว่า by ก็ได้ เพราะว่าบางอันมันสามารถละได้กลับมาที่เรื่องใหม่ของเรา Teacher อยากให้หนูแยกให้ออกว่า present perfect tense กับ past tense มันต่างกันยังไง present perfect กับ past sim ต้องจำให้ได้เพราะว่าจะออกข้อสอบนะคะ มันจะให้เราเขียนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่รู้ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง หรือว่ามันต่างกันยังไง เราก็ไม่สามารถเขียนได้ โอเคไหม Past simple tense โครงสร้างเป็นยังไง subject บวก verb ช่องที่ 2 subject บวก verb ช่องที่ 2 ตัวอย่างเช่นอะไร she went จากอะไร go went gone go went gone ใช้คำว่า went เพราะเป็น verb ช่องที่ 2 เนี่ย She went to the cinema last night. They studied English for 2 hours yesterday. เติม verb ช่องที่ 2 เข้าไป subject แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 2 เลย จบ ไม่มีอะไร ถ้าเป็น present perfect tense นะคะ โครงสร้างจะเป็นแบบนี้ subject บวก have หรือ has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ทีนี้อะไรมั่งล่ะที่ใช้ have? I, you, we, they. I, you, we, they ใช้ have. He, she, it ใช้ has อยากให้จำคำศัพท์แบบไหน จำคร่าวๆ จำแบบว่ารู้คำศัพท์ว่าคำนี้คือคำว่าอะไร แล้วก็ให้รู้ว่าความหมายของคำนี้น่าจะประมาณไหน สมมติว่าเขาให้อะไรมา ให้คำศัพท์มาแล้วเขาบอกว่าให้หาความหมายภาษาอังกฤษ นั่นหมายความว่าเราต้องหา keyword deposit มันเกี่ยวกับอะไร การฝากใช่ไหม มันน่าจะต้องมีอะไร bank, into the bank อะไรอีก account เพราะฉะนั้น ดูให้ teacher หน่อยนะคำศัพท์กับตรงนี้ข้างล่างความหมายมีอยู่หลายคำอยู่เลยล่ะ เนี่ย อย่างเช่นอะไร detective นักสืบ consumer ผู้บริโภค a person who purchase goods goods ในที่นี้หมายถึงอะไร สินค้านะคะ ไม่ใช่ good เยี่ยมที่แบบว่า good เติม s เยี่ยมมาก good แปลว่าเยี่ยมมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ G O O D good เท่ากับดี แต่ G O O D S สินค้า เกี่ยวกับสินค้า A person who purchase goods and service for personal use ทีนี้คำนิยามศัพท์คำว่าบริโภคน่าจะเกี่ยวกับอะไร consumer เขาบอกว่ามีความหมายใกล้เคียงคืออะไร buyer ตัว O ปะ operation ignore ignore เพิกเฉยไม่สนใจ อันนี้ไปดูเองได้ไหมนะนะนะอ่านเองนะ อันนี้ ถ้าบอกว่า verb หนึ่งคืออันนี้ แล้วเขาถามว่า verb participle เนี่ย มันก็แปลว่า verb ช่องที่ 3 นั่นแหละ แต่ในหนังสือมันจะไม่เขียนว่า verb 3 มันจะเขียนว่า past participle นี่นะจ๊ะ อ่ะ achieve achieve แปลว่าบรรลุทำให้สำเร็จทำได้ เพราะฉะนั้นความหมายมันก็จะใกล้เคียงกับอะไร successfully successfully accomplish ขออนุญาตพักเบรกกันแป๊บนึงนะ ถ้า teacher ไม่ energy หนูก็จะไม่มี energy เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมากลับมากันนะจ๊ะ essay เขียนเกี่ยวกับ how to play a game how to play a game ไม่ต้องเขียนโจทย์กลับมาให้ เพราะในกระดาษคำตอบมีโจทย์อยู่แล้วนะคะ teacher ไม่ได้อยากได้คำตอบที่เป็นคำถามอีกรอบหนึ่งไม่ต้องท้อ ไม่ต้องมาตอบคำถามที่เป็นคำถามอีกรอบหนึ่ง เขาให้คำถามไปแล้วหนูแค่ตอบคำตอบมาให้ teacher ไม่ต้องเขียนคำถามมา ยกตัวอย่างง่ายๆ อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมเกม ROV How to play a game. I love to play the games ROV. It is fun and exciting. ฉันชอบเล่นเกม ROV เพราะว่ามันสนุกและมันก็ตื่นเต้น We need a phone and the internet to play this game. เราเนี่ยต้องการโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะเล่นเกม แล้วทีนี้เราก็อธิบายไปว่าเล่นยังไง First, I choose the character. Choose the character I want to play. อันดับแรกเราก็เลือกอะไร character ที่เราอยากเล่น Then หลังจากนั้นก็ทำไง I go into the game and start to fight with other people. จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปในเกมแล้วเราก็ เพื่อที่เราจะไปสู้กับคนอื่นใช่ไหม When the game begins, I walk along the road and attack enemies. I use special skill to make them lose. I also help my friends on the team. ช่วยเพื่อนใช่ไหมแล้วก็ไปเนี่ยเดินไปตามทางแล้วก็ไปแบบว่า attack คนอื่น Finally, when we win, I feel so happy. I feel very fun and joyful from playing this game. ประมาณนี้ หนูจะเลือกเป็นเกมอะไรก็ได้ แพลตฟอร์มอะไรก็ได้ เขียนมานะคะ อย่างต่ำ 60 คำ หน้านี้ teacher อยากจะให้หนูลองทำหน้านี้ด้วยกันหน่อย สักแป๊บหนึ่ง เอาทีละสองข้อก็ได้ เอาสองข้อแรก 1 นาที ตอนนี้มันเป็น active voice เปลี่ยนเป็น passive voice ให้หน่อย ให้เวลาครึ่งวินาที กินน้ำก่อน ได้คำตอบยัง ได้คำตอบยัง ทีนี้ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งตอบว่าอย่างไร ข้อที่หนึ่งthe chef พ่อครัวกำลังทำไม prepare เตรียม เตรียม delicious อร่อย meal meal แปลว่าแบบมื้ออาหาร มื้ออาหาร พ่อครัวเนี่ยกำลังเตรียมอาหารมื้ออร่อย อาหารมื้ออร่อย แต่ว่าอย่างไรดี อะไรถูกกระทำ เราต้องหาก่อน อะไรถูกกระทำ อะไรถูกกระทำ น่าจะเป็นอะไร เชฟถูกกระทำไหม ไม่ใช่ สิ่งที่ถูกกระทำคืออะไร อาหารมื้ออร่อย delicious meals เอามาไว้ข้างหน้า ดิขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ delicious meals meals delicious meals ใช้อะไร verb to be verb to be verb to be ใช้อะไร verb to be is, am, are, was, were ใช้ delicious มีตัว s ขนาดนี้ มื้ออร่อยมันต้องมีอย่างเดียวไหม ไม่ มันมีหลายอย่างนี่นะ เติม s มาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเป็น are นะคะ Delicious meals are อะไร อะไรเหลืออะไร นี่ไงมันคือ verb อยู่นี่ไง แต่เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 3 ต้องทำอย่างไร มันมี es อยู่แล้วก็เติมเป็นอะไร ed Prepares เติม ed Delicious meals are prepared by the chef C H E F ไม่พอก็ต้องพอละจังหวะนี้ She didn't write the letter. เธอไม่ได้เขียน เธอไม่ได้เขียนจดหมาย เธอไม่ได้เขียนจดหมาย ไม่ได้เขียนจดหมาย อะไรเป็นสิ่งที่ถูกกระทำ อะไรเป็นสิ่งที่ถูกกระทำในประโยคนี้ จดหมาย เพราะฉะนั้นจดหมายต้องมาอยู่ข้างหน้าค่ะ ไม่ใช่มาแค่คำว่า letter อย่างเดียว ต้องมาทั้ง the จดหมายถูกเขียนไหม ไม่ใช่นะ จดหมายจะต้องกลายเป็นจดหมายไม่ได้ถูกเขียนโดยเธอ เพราะว่าประโยคตอนแรก active มันบอกว่า เธอไม่ได้เขียนจดหมาย เพราะฉะนั้นกลับประโยคก็จะเป็นจดหมายไม่ได้ถูกเขียน ไม่ได้ถูกเขียน อันนี้มันเป็น did ใช่ไหม เป็น verb อดีตละ ก็เป็นอะไร เราใช้เป็นอะไร was was wasn't หรือว่าอะไร WASN apostrophe t เขียนเป็นตัวย่อก็ได้ หรือเขียนเป็นตัวเต็มก็ได้ was not was not not อะไร คำนี้ write W R I T verb ช่องที่ 3 กลายเป็นอะไร เติมอะไร double t อีกตัวหนึ่งแล้วตามด้วย en อันนี้เป็น verb ช่องที่ 3 ละ อย่าลืม จะกลายเป็น verb ช่องที่ 3 แล้วตามด้วยอะไรคะ subject บวก verb to be บวก verb ช่องที่ 3 บวก by บวกด้วย object ทีนี้จาก she เปลี่ยนเป็นอะไร เมื่อกี้ได้ท่องไปยัง เมื่อกี้ท่องไปยัง he his she อ่ะ she เป็น her she เป็น her she เป็น her by her จดหมาย จดหมายไม่ได้ถูกเขียน ไม่ได้ถูกเขียน by her ไม่ได้ถูกเขียนโดยเธอนั่นเองนะคะ ให้เวลาดูแล้วคุณเขียนคำตอบพร้อมกับจบเพลงนี้ ข้อนี้ตอบอะไร ได้ยัง พอ มา My friends and I save the money. ฉันกับเพื่อนของฉันเนี่ย my friends and I อะไรเป็นคนกระทำ ใครเป็นคนกระทำ My friend and I มันทำอะไร save the money เพราะฉะนั้นคำนี้ถูกกระทำถูกไหม สองคนไม่ใช่สองคน พวกนี้ save the money เพราะฉะนั้น the money ต้องมาอยู่ข้างหน้า verb to be ที่เป็นอดีต was was save เติมได้เลยไหม เติมได้เลยไหม เติมได้เลย by by ใคร ตอนนี้มีสองคน ต้องขึ้นว่าอะไรก่อน By my friends F R I E N D S and I ใช่หรือไม่ใช่ And me I เป็น me. The money was saved by my friends and me. ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า ต่อไปข้อที่ 4 Rose took the picture. Rose took the picture. Took มาจากคำว่าอะไรเอ่ย Took มาจากคำว่าอะไร Take, took, taken, T A K E N, taken อ่ะทีนี้มา Rose took the pictures. อะไรถูกกระทำ Rose ไหมไม่ใช่ took ถ่ายใช่ไหมไม่ใช่ อันนี้ก็เป็น subject อันนี้เป็น verb อันนี้เป็นอะไร object ไง ย้ายมาข้างหน้า the pictures มันมีหลายรูปนะนี่ took ไปแล้วนี่ took ไปแล้ว แปลว่าเป็นอะไร อดีตแล้ว verb to be ต้องกลายเป็นอดีตแล้ว Was หรือ were? Was หรือ were? Picture มีหลายรูปเลย Were taken by Rose อันนี้ให้ชื่อมาสามารถใส่ชื่อลงไปได้เลย The picture were taken by Rose. And the last one, number five, someone stole my wallet yesterday. ขโมย ขโมย Someone บางคนเนี่ย ขโมย กระเป๋าเงินของฉันเมื่อวานนี้ อะไรที่เป็นถูกกระทำ อะไรถูกกระทำ อะไรที่มันโดนกระทำ My wallet กระเป๋าตังของฉัน Wallet กระเป๋าตังของฉัน Was, were, is, am, are, was, were อะไรจ๊ะ Was กระเป๋าตังไงไม่อันเดียว เนี่ย กระเป๋าตังมีอันเดียวใช้ was. My wallet was stolen, S T L O E N เติม E N, stolen yesterday, yesterday. ทีนี้อันเนี้ย teacher เคยบอกไปแล้ว สมมติว่าถ้ามันไม่ได้เจาะจงเป็นคนหรือว่าใครก็ไม่รู้อ่ะ ประธานมันสามารถที่จะไม่ต้องเขียนตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้องเขียนข้างหลังว่า by someone ก็ได้ หรือว่าถ้าหนูรู้สึกว่าโอเคมันสามารถเขียนได้ ก็เขียนก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเอาไปไงแต่ว่า keyword มันคือกระเป๋าตังค์หายถูกขโมยไปเมื่อวานนี้ ถ้าสมมติจะเขียนก็จะกลายเป็นอะไร My wallet was stolen yesterday by someone โดยใครบางคน ใครก็ไม่รู้แบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนถึงแค่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ถึงนี่ก็ได้ ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าสมมติว่ามีประโยคมาให้แบบนี้ให้เติม past กับ present perfect tense ทีนี้คือช่วยขอเขียนก่อน โครงสร้าง present perfect tense เป็นยังไง Subject บวก บวก have has บวกด้วย verb ช่องที่ 3 แต่ถ้าเป็น past simple tense เป็นยังไง subject บวกด้วย verb ช่องที่ 2 จบ อ่ะ ทีนี้มาดู เราบอกว่าอะไร ถ้าเป็น past ใช่ไหม ถ้าเป็น past มันต้องเป็น subject บวก verb ช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นอะไร subject เนี่ยมันมีอยู่แล้ว ในประโยคตรงนี้เนี่ย มีอยู่แล้ว เนย and ฟ้าเนี่ย แต่คำว่าอะไร เนี่ย verb ช่องที่ 2 verb ช่องที่ 1 อยู่เลย verb ช่องที่ 2ทำยังไงดี เอามาเติม เอาคำนี้มาเติม ตรงนี้เลย เป็นอะไร visit visit เฉยๆไหม verb ช่องที่ 2 ของอะไร อันนี้เติมอะไร เติม ed เติม ed แค่นี้พอ ข้างหลังปล่อยมันไป อันนี้หายไปปะ in 2022 ถ้าเติมให้เป็น present perfect tense ล่ะ ต้องเติมยังไง subject มีแล้ว เนย and ฟ้า ทำไม visit มันต้องเปลี่ยนอะไรไหม ต้องเปลี่ยนอะไรไหม subject บวกด้วย have has แต่ตรงนี้เป็นเนยกับฟ้าต้องเป็น have แน่ๆ เพราะมีสอง สองคนขึ้นไป บวก verb ช่องที่ 3 subject มีแล้ว ยังไม่มีอะไร have has ก็ใส่เป็น have ตามด้วย verb ช่องที่ 3 visit ก็เขียนเหมือนเดิม visit เติม ed เหมือนเดิม verb 2 กับ verb 3 หน้าตาเหมือนกัน โอเคยัง ข้อนี้ อันนี้เข้าใจไหม ได้ไหม แค่ใส่สิ่งที่มันต้องเปลี่ยนกลายเป็น verb ช่องที่ 3 verb ช่องที่ 2 ของแต่ละ past แต่ละ tense เนี่ย อ่ะ ทีนี้มาดู อันนี้ subject อันนี้ subject อันนี้ verb ใช่ไหม ทีนี้มาดูเราต้องเปลี่ยนแค่ verb เท่านั้น verb มันถูกหรือยัง subject บวก verb ช่อง 2 past ใช่ไหม subject มีแล้ว read เป็นอะไร read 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 หน้าตาเหมือนเดิมแต่ออกเสียงไม่เหมือนเดิม read อ่ะ ทีนี้ข้อที่ 2 อ่ะ present perfect subject บวกอะไร have has บวก verb ช่องที่ 3 subject มีแล้ว have has อะไร I have read เป็นอะไร read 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 ก็เขียนเหมือนเดิม read โอเคไหม ต่อไป Mom and I eat pizza for dinner. Subject บวก verb ช่อง 2 subject มี Mom and I eat กลายเป็นอะไร Subject eat กลายเป็นอะไร Eat ate eaten eaten เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น verb 2 เติม verb 2 ไปจ้ะ ของ past sim ate ต่อไปข้อต่อไปล่ะ Present perfect tense subject มีแล้ว เหลือ have has ใส่ have เพราะเป็นสองคน have อะไร eat ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ก็จะกลายเป็น have eaten ได้ไหมจ๊ะ อ่ะ ลองดูข้อต่อไปสิ ข้อต่อไป verb ช่องสอง subject บวก verb ช่องสองอันนี้ subject บวก have has have has บวก verb ช่องสามมา subject มีแล้ว นี่ verb อยู่นี่ verb อยู่นี่ แต่ work อันนี้เติม s เพราะว่าประธานมันเป็นเอกพจน์ไงรูปเนี้ย เติม s ทีนี้มาดู work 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 ทำไง work ต้องเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแหละ verb สอง work เติมอะไร เติมอะไร ed ถ้าเป็น verb ช่องที่ 3 ล่ะ ต้องเติมอะไรก่อน ถ้าเป็น present perfect tense ต้องเติมอะไรก่อน have has Jenny กี่คนหนึ่งคน Jenny ใช้ has Jenny has work work เติม ed ได้เลย has work และต่อไป ข้อสุดท้าย The cat เป็น subject sleep เป็น verb เติมอะไร verb ช่องสอง subject มีแล้ว verb ช่องสอง sleep เป็น slept The cat มีเท่าไหร่หนึ่งเอกพจน์ก็ใส่ has แล้วตามด้วย slept sleep slept slept เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ใช่หรือไม่ ยากหรือไม่ ยากหรือไม่ ไม่ยาก ทำได้ เก่ง ที่สุดในปัตตภีโลกหล้า ขอให้ ขอไข่ เขียนสวยๆนะ ขอให้ กาถูกกาถูก แม่นแม่นเด้อ ก็ให้กาถูกกาถูกแม่นแม่นเด้อนี่เป็นไง เดี๋ยวเชอจะวาดหน้าหนู ตอนเห็นข้อสอบ <laughs> หน้าตอนเห็นข้อสอบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย